โอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อไม่ต้อง เดี๋ยวผมทำเองหลวงพ่อไม่ค่อยสบายอยู่เนี่ยไปพักผ่อนนะครับ ไม่สบายมาทำทำไม
เออขอบใจนะ
ไปพักผ่อน ผมทำเอง หลวงพ่อ อ้าวเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อ
เพชร
ลุงผู้บอกว่าวันนี้หลวงพ่อไม่ค่อยสบาย
เวียนหัวนิดหน่อยอ่ะ เพราะว่า หลวงพ่อนอนไม่ค่อยหลับ
เป็นเพราะผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่หรอก หลวงพ่อนะ ไม่เคยโกรธเพชรเลยนะลูก
ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษที่ผมทำไม่ดี พูดจาไม่ยั้งคิด
ต่อไปนะ อย่าปรามาสพระ อย่าปรามาสวัดอีก เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย หลวงพ่อไม่ได้เห็นแก่เงิน หลวงพ่อเป็นพระ ใครมาถวายอะไรก็ต้องรับ แต่อาจจะไม่รอบคอบ ในเรื่องป้ายชื่อ เทพเขาทำมา แล้วก็ให้ลูกน้องไปติดกันเอง ตรงนี้หลวงพ่อบกพร่อง ที่ไม่ได้ไปควบคุม
ผมเข้าใจแล้วครับ
ก็ดีแล้วถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเพชรไปขอขมาพระรัตนตรัย จะได้ไม่มีบาปติดตัว
ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อเวียนหัวแล้วครับ
หลวงพ่อเป็นพวกความดันน่ะ พอเวลานอนน้อยก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเพชรช่วยไปดูที่ปฏิทินให้หน่อยว่า หมอเขานัดตรวจอีกทีวันไหน
ได้ครับ
คาถาปู่โสม จะต้องท่องในคืนเดือนเพ็ญยามเมฆบางจันทร์ ถึงจะสำลิดผล
เพชร เจอไหมลูก
หมอนัดหลวงพ่อวันพรุ่งนี้ครับ ขึ้น15 ค่ำ
พรุ่งนี้ก็วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำแล้วสินะ เลิกเพชฌฆาตซะด้วยเว้ย แต่ว่ามีงานให้พวกเองทำนิดหน่อย พวกเองเตรียมตัวไว้กันแล้วกัน
สิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นความหวังหรือเป็นทางไปตายมันเป็นความจริงหรือเป็นสิ่ง